ข้าราชการมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ประชาชนเป็นเจ้านายของข้าราชการ และข้าราชการไม่ใช่ขี้ข้าของพวกนายทุน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน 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 ข้าราชการมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ประชาชนเป็นเจ้านายของข้าราชการ และข้าราชการ ไม่ใช่ขี้ข้าของพวกนายทุน หน้าที่ของข้าราชการ คือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน ข้าราชการมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ประชาชน เป็นเจ้านายของข้าราชการ และข้าราชการ ไม่ใช่ขี้ข้าของพวกนายทุน หน้าที่ของข้าราชการ คือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน ข้าราชการมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ประชาชน เป็นเจ้านายของข้าราชการ และข้าราชการ ไม่ใช่ขี้ข้าของพวกนายทุน หน้าที่ของข้าราชการ คือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน ข้าราชการมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ประชาชน เป็นเจ้านายของข้าราชการ และข้าราชการ ไม่ใช่ขี้ข้าของพวกนายทุน หน้าที่ของข้าราชการ คือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน ข้าราชการมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ประชาชน เป็นเจ้านายของข้าราชการ และข้าราชการ ไม่ใช่ขี้ข้าของพวกนายทุน หน้าที่ของข้าราชการ คือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน ข้าราชการมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ประชาชน เป็นเจ้านายของข้าราชการ และข้าราชการ ไม่ใช่ขี้ข้าของพวกนายทุน หน้าที่ของข้าราชการ คือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน หน้าที่ของข้าราชการคือต้องรับใช้ประชาชน